องสาม
สวัสดีครับ ผมกฤษดา บัวสละครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับปุ่มแข่งขันเกมโชว์นะครับ ในส่วนของปุ่มแข่งขันเกมโชว์ก็จะประกอบไปด้วยผู้เล่นสองทีมนะครับ ทีมที่หนึ่งและทีมที่สอง โต๊ะสำหรับพิธีกร buzzer สำหรับแสดงเสียงการกดติดนะครับ แล้วก็ชุดสำหรับเตือนไฟไหม้นะครับสำหรับส่วนแรกนะครับ ส่วนของผู้เล่นนะครับ ผมจะอธิบายที่ทีมที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของผู้เล่นนะครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์สามสวิตช์นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี เพื่อแสดงค่าการกดติดนะครับ ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ โดยกรณีที่มีผู้เล่นทีมที่หนึ่งกดติดนะครับ buzzer ก็จะกระพริบเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ก็จะสามารถกดรีเซ็ตได้ครับ พิธีกรครับ หากผู้เล่นทีมที่สองกดติดนะครับ ผู้เล่นทีมที่หนึ่งก็จะแย่งกดไม่ได้นะครับ หรือทีมเดียวกันก็จะแย่งกดไม่ได้นะครับ ก็จะสามารถรีเซ็ตค่าของหลอดไฟได้ที่ของพิธีกรครับ และจะมีปุ่มสำหรับรีเซ็ตเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เคาน์เตอร์นับเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับของทั้งสองทีม เพราะมีการกดติดไปแล้วทีมละหนึ่งครั้งนะครับ หากมีการกดรีเซ็ตของพิธีกรนะครับ จะทำให้ค่าเคาน์เตอร์เริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงส่วนเสริมของปุ่มกดเกมโชว์นะครับ ก็คือชุดเตือนไฟไหม้นะครับ ในการเตือนไฟไหม้นั้นจะมีเซ็นเซอร์ควันนะครับ ซึ่งใช้ วี อาร์ Volume แทนนะครับ ก็เมื่อปริมาณควันเริ่มหนาแน่นนะครับ ถึงค่าค่าหนึ่ง Alarm Buzzer ก็จะดังขึ้นนะครับ ในที่นี้ใช้ แอล อี ดี เป็นตัวแสดงแทนนะครับ ในขณะที่ปริมาณควันยังหนาแน่นอยู่นะครับ ก็จะไม่สามารถกดรีเซ็ตได้นะครับ จะต้องรอให้ปริมาณควันเบาบางลงก่อนนะครับ จึงจะกดรีเซ็ตได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับในส่วนของ paper นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อของโครงงาน ชื่อและสถานศึกษาของผู้จัดทำโครงงานนะครับ ในส่วนของบทคัดย่อ จะบอกถึงวัตถุประสงค์และวิธีการทำงานของโครงงานนะครับ ในส่วนของบทนำครับ จะบอกจะขยายความวัตถุประสงค์เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ส่วนของวัสดุและวิธีการนะครับ ก็จะบอกวัสดุที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ที่ทำหน้าที่อะไรนะครับ มาดูส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนของผู้เล่นครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์สามตัวนะครับ และหลอด แอล อี ดี อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อมีการกดจากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งในทีมนะครับ จะทำให้สวิตช์ คิว ศูนย์ เซตนะครับ และ ซี ศูนย์ ทำการนับค่านะครับ นี่เป็นรูปภาพของการแสดงการรันบนโปรแกรมนะครับ ก็จะเห็นว่า คิว ศูนย์ ติดนะครับ คิว สอง ซึ่งเป็น buzzer ก็จะกระพริบนะครับ และ ซี ศูนย์ ทำการนับค่าทีมหนึ่ง ในส่วนของพิธีกรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ Reset Count นะครับ แล้วก็สวิตช์ Reset Alarm Lamp นะครับ ก็จะใช้ ไอ หก และ ไอ เจ็ด นะครับ เป็นสวิตช์ Reset นี่ก็จะเป็นแบบจำลองในโปรแกรมนะครับ ไอ หก จะทำหน้าที่ Reset หลอด คิว ศูนย์ นะครับ ไอ เจ็ด จะทำหน้าที่ Reset Counter นะครับ ของทั้งสองทีมนะครับ ก็จะเห็นว่าทีมที่หนึ่งเป็นศูนย์แล้วนะครับ ในส่วนของการนับค่าครับ ก็จะใช้ D หรือ Display นะครับ ก็มาดูในการตั้งค่านะครับ เป็นการตั้งค่าสำหรับนับค่านะครับ ก็จะตั้ง counter percent นะครับ value ซี ศูนย์ นะครับ แล้วก็เลือกแถวและหลักที่ต้องการแสดงนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าชื่อทีมนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้นะครับ เขียนว่าทีมที่หนึ่งหรือแล้วแต่นะครับ ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองทีมนะครับ ในส่วนของ buzzer เสียงเตือนผู้เล่นกดติดนั้นนะครับ ก็คือ คิว ศูนย์ นะครับ การจำลองในโปรแกรมนะครับ ก็จะกระพริบเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ แล้วดับไปเองนะครับสำหรับการตั้งค่าครับ ตั้งค่าที่ ที ศูนย์ และ ที หนึ่ง นะครับ ที ศูนย์ ก็จะตั้ง one shot นะครับ ห้า วินาที เพื่อให้ติด ห้า วิ แล้วก็ดับไปนะครับสำหรับ ที หนึ่ง ตั้ง flashing นะครับ เพื่อให้กระพริบนะครับ ตั้งครึ่งวินาทีนะครับ เป็นความเร็วของการกระพริบสำหรับการเตือนการเกิดเพลิงไหม้นะครับ ก็จะใช้ เอ ศูนย์ ในการเทียบนะครับ ในส่วนการทำงานของโปรแกรมครับ เมื่อมีแรงดันมากกว่า หก โวลต์นะครับ คิว สาม ก็จะติดนะครับ การตั้งค่าครับ ใช้ ไอ เอ ในการเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกับ หก โวลต์นะครับ เมื่อมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ หากก็จะสรุปได้ว่าหาก ไอ เอ มากกว่าหรือเท่ากับ หก โวลต์นะครับ ให้หลอดไฟติดนะครับ การรีเซ็ตก็จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อแรงดันต่ำกว่า หก โวลต์แล้วนะครับ ก็จะสามารถกด ไอ แปด ได้ และ คิว สาม ก็จะดับนะครับ สำหรับในส่วนควบคุมการทำงานของเครื่องครับ จะเป็นส่วนบอกวิธีการใช้งานเครื่อง การกดและการรีเซ็ต ตารางการสำหรับรายการอุปกรณ์นะครับ ก็จะบอกอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับการจัดทำโครงงานนี้นะครับสำหรับตารางการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกผลการทดสอบต่างๆนะครับ ของโครงงานนะครับ ในส่วนของสรุปก็จะบอกถึงการทำงานของโปรแกรมโดยรวมทั้งหมดนะครับสำหรับอภิปรายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนายณัฐพงษ์วงศ์ขันนะครับ ที่ให้คำแนะนำการใช้ แอล อี ดี แทนบัสเซอร์นะครับ เพื่อการทำงานที่เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของกิจกรรมประกาศ ขอขอบคุณคุณทรัพย์จากคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ ที่ให้ความช่วยเหลือให้ความแนะนำมาตลอดนะครับ ขอขอบคุณนายวัชิระแซ่เท้าในการบัดกรีหัวต่อ ดี บี ยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของภาคผนวกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หน้าที่ของปุ่มต่างๆนะครับ การแสดงผลของปุ่มต่างๆ ในส่วนที่สองก็จะเป็นตัวโค้ดโปรแกรมนะครับ ที่ใช้ในโครงงานนี้นะครับ ในส่วนที่สามก็จะเป็นโมเดลจำลอง ในส่วนที่สี่ก็จะเป็นการต่อสายนะครับ และส่วนสุดท้ายครับ Display แสดงการทำงานหน้าปัดของเครื่องนะครับ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ